ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง เมื่อวานพี่ต่ายก็ปล่อย V-Cross ไปหนึ่งคันนะครับ V-Cross M เนาะสีดำสวยมากๆนะถ่ายให้ดูแล้ว แต่ว่าตอนลูกค้ามารับรถนะครับไม่ได้ถ่ายเพราะว่าชุลมุนมากเลย <laughs> แล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวมีส่งมอบลูกค้าจากสุรินทร์นะครับอีกหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด L นั่นเองราคา เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทบอกเลยนะครับณชั่วโมงนี้ใครที่เทียบราคารถกับมือสองนะครับดูรุ่นนี้เลยอยากได้แคปนะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้คือเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับสีเทา แรมโบนะครับ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท สองรุ่นนี้ใครดูมือสองเนี่ยมาเอาเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะส่งมอบให้กับลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์ตำบลตาตุมอำเภอสังขะไหมถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะไปตรงนี้สองรอบสามรอบแล้วนะครับส่งมอบลูกค้าสี่ประตูทั้งคู่เลยแต่คันนี้ลูกค้าเดินทางมารับเองตรงกับวันพ่อวันนี้พี่ต่ายก็ไม่หยุดนะที่บอกว่าทำไมนะครับว่าถ้าจะดูรถมือสองเนี่ยเฮ้ย มาดูมาดูมาดูมือหนึ่งมาดูคันนี้ก่อนไหม นะครับเพราะว่าเอาจริงถ้าคุณดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้แทบไม่ต้องจ่ายเงินเลยก็ว่าได้ดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่จ่ายอยู่แล้วดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแทบจะไม่ต้องจ่ายเลยส่วนรถนะครับของเขาเนี่ย พื้นฐานเลย ห้าหมื่น รุ่นนี้ฮู้ อีซูรถ ห้าหมื่น นะแล้วก็มีทะเบียนเกษตรกรก็ได้อีกหมื่นหนึ่งโอ้โห มีอีซูก็ได้อีกหมื่นหนึ่งโอ้เจ็ดหมื่นโอ้ สุดยอดนะครับแล้วราคาของเขาเนี่ยราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองสีที่เราเห็นนะครับเป็นสีเทาแรมโบนะครับสีเข้มๆสวยๆแบบนี้เลยไฟหน้านะครับลูกค้าจะได้ไฟหน้าแบบ built-in นะครับก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีหลอดที่เป็น แอล อี ดี อยู่ด้านในไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ด้านหน้านะครับคู่กันกับไฟกับไฟส่องสว่างเออไฟหรี่ไฟเลี้ยวมันก็ต้องอยู่ด้านหน้าไปว่าใครไปไว้ด้านข้าง <laughs> พูดแปลกๆนะคนรีวิวไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับก็ถือว่าครบเลยนะแถมหน้าตายังสวยหรูดูดีประดุจเกรด Z อีกด้วยคันนี้พี่ต่ายติดฟิล์มให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับติดฟิล์มติดกันสาดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วลูกค้าได้จากโรงงานเลยชุดบันไดข้างลูกค้าก็ได้จากโรงงานเลย ตัวมือจับประตูนะครับปกติเนี่ยมันก็จะเป็นโครเมียมเราใส่จานรองมือเปิดไปมันก็จะเป็นโครเมียมเข้ากันอีกนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาจะใช้การสะเทือนด้านหน้าที่เป็นคอยสปริงนะครับ ชื่อเต็มๆของเขาก็อิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยเจ้าโชคอัพแก๊สนั่นเองล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วจับคู่กับยางบริดจสโตน สอง ห้า ห้า หก ห้า สิบเจ็ด ด้านหน้าระบบเบรกเป็นดิสเบรกนะครับคือพูดง่ายๆเป็นจานเบรกแล้วก็ทำงานคู่กับคาลิปเปอร์ขนาดใหญ่ส่วนด้านหลังสุดนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวดรัมเบรกเบอร์ยางเท่ากัน ที่นักรีวิวเขาดูนะครับ เจ้าตัวช่วงล่างของ Isuzu เนี่ย โอ้ เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูเลยแล้วกันนี่ตรงนี้ เชสซีนะครับ เขาบอกว่ามีขนาดที่ใหญ่มากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว All New หรือว่าตัว Max Force โอ้ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็การเดินการเดินสายเดินอะไรก็คือโดยปกตินะครับ อะไรที่ไม่เรียบร้อยเขาจะซ่อนไว้ด้านล่างเนาะ แต่ว่าของ Isuzu นี่นะครับ สายฟงสายไฟเก็บดี แล้วเชสซีก็มีขนาดที่ใหญ่มากๆ ตัวนี้ใช้แหนบเพียงแค่สามแผ่นนะครับสำหรับเต้าตัวยกสูงเนาะ ไฟท้ายลูกค้าจะได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังมีมาให้นะ มือเปิดท้ายเป็นโครเมียม ส่วนภายในห้องโดยสารเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูกัน แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ว่ามันเป็นยังไงกันสำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้ แต่บอกเลยน่าใช้มากๆ เดี๋ยวลูกค้าจะเดินทางมาน่าจะประมาณสักเก้าโมงนี่แหละ ไปไปดูภายในกัน เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารเขากันบ้างดีกว่านะครับ ประตูแคปเนี่ยเป็นสีดำนะสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับ เปิดได้กว้างมากๆเลยทีเดียว ส่วนเจ้าตัวที่นั่งนะครับ พูดพูดเต็มๆเป็นที่นั่งก็ได้ เพราะว่าปกติเราก็ใช้เป็นที่นั่งนั่นแหละเนาะนะครับ ถึงกฎหมายสมัยแต่ก่อนที่เขาสับสนห้ามนุ่งห้ามนั่งอะไรก็เอาเราเราก็ไว้ใช้นั่งใช้นอนนั่นแหละ <laughs> เวลาเดินทางนะครับ แล้วก็พื้นที่เนี่ยใหญ่มากๆนะครับ มันทำให้เราเวลาที่ต้องการใช้สอยบริเวณแถวตัวแคปเขาเนี่ยใช้พื้นที่ได้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเอาของเอาอะไรมาวางมีบุนุ่มได้ด้วยเวลาเรานั่งเนี่ยหลังก็ไม่เจ็บนะ เวลาเอาของอะไรวางเนี่ยก็ลดการกระแทกลดการเสียหายนะครับ ช่วยป้องกันไม่ให้สิ่งของเสียหายนั่นเอง เครื่องมือนะครับจะอยู่ใต้บริเวณแคปนะ แล้วก็ที่ชาร์จแบตเตอรี่รุ่นนี้จะไม่มีมาให้นะครับผม ผ้าบุหลังคาจะเป็นผ้าบุหลังคาสีเทา มีลำโพง surround sound ให้ด้วยด้านบนแหม เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทก็ถือว่าทำมาให้ดีมากๆเลย บริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็บุนุ่มด้วยผ้าบุบุนุ่มเกรดพรีเมียม สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับ ทุกคนที่มันออกเงาเป็นเพราะเราขัดเงาไป แล้วทีนี้ตัวที่ใส่ขวดน้ำสูงสุด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ใส่ได้ทั้งด้านซ้ายด้านขวาลำโพง ตัวเกรด L มีลำโพง หก ตัวนะครับ แล้วก็ให้พี่ต่ายเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูบริเวณเจ้าตัวเบาะนิดนึง อันนี้ใช้มุมกว้างเราจะได้เห็นแบบแบบชัดๆเลยนะครับ ทุกซอกทุกมุม เบาะของผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับ มาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะผ้าเกรดพรีเมียม ลวดลายของเบาะเนี่ย โอ้ มีความสปอร์ตนะครับ เหมือนรถเก๋งเลยเนี่ยดูนี่แม้เราเห็นรถเก๋งสมัยปัจจุบันรถเก๋งใหม่ๆครับเขาจะมีเบาะที่มีลวดลายดีไซน์ทันสมัยแบบนี้แหละนะครับ นุ่มนั่งสบายนะครับน่านั่งน่าสัมผัส แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขาก็จะมีปุ่มปรับระดับไฟหน้าด้วย เพราะไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็เป็น แอล อี ดี นะครับ เก๊ะใส่ขวดน้ำอะไรก็มีมาให้เป็น สอง ชั้นด้วยนะทุกคนนี่ชั้นแรกนะครับ ชั้นสองอืมปิดก็ดันเข้าแบบนี้ ตัวพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับ วัสดุก็จะเป็นเจ้าตัวยูริเทน ปรับได้มากถึง สี่ ทิศทางนะครับ เอาขึ้นบนเอาลงล่าง หุบเข้าหุบออกนะครับ ตัวมาตรวัดนะครับ จะเป็นมาตรวัดมาตรฐาน ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงนะ สั่งงานที่พวงมาลัยได้เลย คอนโซลจะเป็นสีดำทั้งหมด รีโมทมีมาให้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ แต่ไม่มีสัญญาณการขโมยมาให้นะ ใส่ล็อกเบรกล็อกคลัตช์เพิ่ม จอ แปด นิ้วนะครับสำหรับเจ้าตัวเกรด L ซึ่งจอเนี่ยมีใช้ก็คือ แปด นิ้วกับ เก้า นิ้วเท่านั้นนะครับแอร์นะครับมีฟิลเตอร์ให้ด้วยตัวเกียร์นะครับมีทั้งเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดา แต่ว่ารุ่นนี้เขาจะเป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับมาพร้อมกับตำแหน่งเกียร์ overdrive ก็คือเกียร์ ห้า กับเกียร์ หก คือตัวนี้เขาจะให้รอบที่ต่ำแต่ว่าทำความเร็วได้สูง จึงทำให้มีความประหยัดน้ำมันนั่นเอง ที่พักแขนนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีบุนุ่มมาให้นะครับ จะเป็นสีดำหล่อๆแบบนี้เลย ที่ใส่แก้วน้ำก็มีมาให้นะตรงนี้ เบรกมือนะครับ จะคุมด้วยสีดำในโทนสีดำทั้งหมดเลยสำหรับเกรด L เออเนาะไม่ค่อยมีอะไรมาตัดเลย แต่มีตัวคิ้วตัวแอร์ก็คือจะมีสีบอลนิดหนึ่งแค่นั้นเอง จะประมาณนี้ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ด้านข้างกระจก สัญลักษณ์ไฮแลนเดอร์มีมาให้ ส่วนห้องเครื่องนะครับ เราก็มาดูกัน บอกเลยนะครับว่า สองจุดสอง จะแรงขนาดไหนนะครับ ณ ชั่วโมงนี้ก็สู้เจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า ไม่ได้นะครับหนึ่งแหละ เรื่องความเป็นตำนานนะครับ มีใครไม่รู้จักกิตติศัพท์ของพ่อน้อง หนึ่งจุดเก้า นะ <laughs> เพราะว่าตัวนี้เขามีการพัฒนาจนถึงขีดสุดแล้วนะครับ จนถึงเจเนอเรชันที่สองแล้ว เพราะฉะนั้นความเสถียรในการทำงานของเขาเนี่ยถือว่าไว้วางใจได้สุดๆเลยทีเดียว แล้วก็โปรโมชั่นแคมเปญเองนะครับ แรงกว่าเจ้าตัว สองจุดสอง แน่นอนนะครับ สองจุดสอง ยังไม่มีส่วนลดนะ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดเนี่ย สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แล้วเหลือนะครับ เอาไปขับใช้งานใช้เงินเนี่ยสบายมากๆนะครับ แรงม้าแรงบิดเท่านี้ อืม อ่ะ ใครอยากได้นะครับ รถมือหนึ่งในราคาโปรโมชั่น โอ้ เกือบเทียบเท่ามือสองก็ทักพี่ต่ายมาไหนได้พี่ต่ายฝากนิดนึง ใครต้องการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง นะครับ เพจก็จะเป็นต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้ ส่วนเพจเซลล์ต่ายสายฮาอันนั้นก็จะเป็นเพจสำรองนะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะทักมาสอบถามได้ รวยๆเฮงๆไปแล้วครับ สวัสดีครับ